แม่ นานเนาะ
จ้า
เป็นสวนสนุกสินะ
อุ้ย มาแล้วเฮ้ยทำไมชื่อเขาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเขามาจากประเทศอะไรอะ KOR
<laughs> อ๋อ KOR เกาหลีเหรอ
เกาหลีโอ้ my god กดเลยกดเลย
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องรอให้เขาตายก่อน
เกาหลี เออเออส่ง ใจย้ายโอ้เมาส์เป็นไร เมาส์มันสลับด้านอ่ะ กดใหญ่
เอาละครับเราก็มาติดตามชีวิตของคนเกาหลีนะฮะ
คนเกาหลีอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ อ่ะเจอแยะเจอแยะเขากำลังยิง
เขาก็กำลังย่างบาร์บีคิวอย่างเมามันนะฮะ
<laughs> โอ้ยเขาเล่นโหดเนาะ
ใช่ส่วนมากเขาจะเล่นปืนไฟกันเพราะว่ามันรุนแรงยังไงไม่รู้ มีไหนนะครูอ่ะเจอละ
นี่นี่นั่งนั่งยี่ยี่ยี่นั่งนั่ง
<laughs> นั่งนั่ง รีบ
ผมไม่ค่อยกดซีนั่งอ่ะมันน่าเบื่อ
ๆใช่ส่วนมากเกมนี้เขา วิ่งลุย
อยากกด control นะอยากกด control มากด shift ในการวิ่งช้าๆต้องถือมีดต้องถือมีดจะวิ่งเร็วผมลืมเลย
อ่าฮะ
ต้องถือมีดพี่คิว
แต่ส่วนมาก ไม่ส่วนมากรอบแรกพี่จะไม่ซื้อนะเพราะว่าปืนมันแพง
เออเฮ้ยชุดอะไรอ่ะพี่คิวมาดูแล้วชุดอะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้โอ้ยเงิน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 อยากได้เงินอ้าว
ชุดเรืองแสง เก็บไว้
โอ้ขี้โกงอ่ะเป็นคนเกาหลีด้วยกัน
ก็เขาเล่น ก็เขาเล่นนานแล้วอะเราเพิ่งเข้าเดี๋ยวก็ได้ละเงินอะ
อืม
เอาออกมาเร็วๆมีคนไทย
เนี่ย
คนไทยมีอยู่สองคน
นะใช่เหรอ
เรามา มา
อ้าวปืนทำไมปืนซื้อไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โหเจอบล็อกแรกก็เอาแล้ว
อ่ะมันกินใส่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยหนูด้วยเอาตายแล้ว ไม่ยานใหญ่ตายเลย
โอ้ทำไมตายไวจัง
มันกรีดใส่หูอ่ะแล้วมันฟันตายเลยอ่ะ
ไม่วิ่งหนีอ่ะ
วิ่งไม่ทันเมื่อกี้มันติด ตายเลย
โอ้โหตัวนี้ไม่กล้าสู้เว้ย
หนีแล้วตัวนี้เร็วหนีหนีหนี
เอ้ยแล้วพวกเรามีไหนหมดเนี่ย
ตัวนี้เวลา อย่า มันตายหมดแล้วมั้ง
หา
เอาอย่างผมตายอยู่คนเดียว
เฮ้ยพวกหาย
อย่ายิงมันนะอย่ายิงมัน
เฮ้ย เฮ้ยพวกหายอือหือ
เดี๋ยวมันโกรธ ไอ้โจ๊กโกรธอะอย่าไปยิงกับมันมันกลายเป็นสีแดงแล้วมันก็ไล่ฟัน
อือหือไม่ยิงหรอก วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ อือหือ เฮ้ยแล้วพวกหายไปไหนหมดน้องคู่หาให้หน่อยไหนๆก็ตายแล้ว
อ่า หาอยู่ มันจับไม่ได้อะทำไมจับอยู่ได้แต่พี่คิวอะ
อ้าว
เนี่ยกดคลิกซ้ายไปหาใครไม่ได้เลยอะ
งั้นก็บินไป อือหือแล้วพี่ต้องสู้คนเดียวด้วยนะชิบหายแล้ว
บินเหรอ อ่า พี่คิวตายแน่
ไม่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 
มันไล่พี่คิวเต็มหมดเลย 20ตัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันไล่เต็มหมดเลยพี่คิวตายเถอะ
โอ้โห แม่ อยากรู้จริงคนอื่นอยู่ไหนนี่ไง
เอาอยู่หน้าร้านค้า
โห
คนเกาหลีขี้โกงอ่ะ
สงสัยเราต้องติดตามเขาแล้วเราต้องเป็นเห็บหมาเกาะเขาไปนะฮะ
<laughs>
ไม่งั้นเราไม่รอดฮะเงินตอนนี้มีเท่าไหร่
ฮะเงินเหรอมี
200
อยู่106อ่ะ
แม่
เฮ้ยปิงเขาพอดีเลย24
หุยหุยโกรธแล้วโกรธแล้ว
มันโกรธแล้วเราต้อง ยิงใส่มันรัวๆ
อือหือ เฮ้ยข้างหลังเฮ้ย
เอ้า เฮ้ยข้างหลังอ่ะ ตัวเลื่อยเอาเลื่อยฟันตายเลย เอาตายแน่ตายแน่เอาไม่ตาย <laughs> ชุดมันเท่นะพี่คิว
ใช่ มีพี่ก็มีชุดเนี้ยเป็น DLC
ไม่ใช่เหรอผมไม่ได้ซื้อมากัน
นะ
I'm trying to heal you, not shag you.
ไม่ได้เล่นนะฮะตอนนี้รอคนเขาจัดการเราอีก60กว่าตัว เราบินไปดีกว่า
จะหมดรอบแล้ว
อ๋อน้องคุก
เนี่ยตา ต่อไปอ่ะจะเป็นบอส
11ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันมี10แล้วก็11อ่ะ11นู่น
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เล่นนาน
อีกอย่างเราต้องทำเงินให้ดี
อ๋อ
ๆมีอีก33ตัว31
ล้าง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  เอาไม่รู้อย่างเลย
เมื่อกี้น้องคุเจอตัวอะไรเจอตัวที่มันกรีดนั่นเหรอ
ไม่ใช่ตัวกรีดแล้วก็ตัวไอ้ตัวแดงๆอ่ะตัวที่มันแขนเดียวฟันไล่ฟัน
อ๋อ
มันสองตัวนั้นมันคอมโบพลังกันผมตายเลย
เหลืออีก9ตัวครับ6ตัวครับ5ตัวเอาแล้วครับจะถึงตาเราแล้วอาวุธยังไม่มีฮะ
เย่เย่เย่เกิดยักษ์เย่
ไป
เย่เย่
เราอย่าเพิ่งไปซื้ออาวุธเราต้องตามหาพรรคพวกฮะ
ขอ
อ่ะเอาไปเลย
คนเกาหลีเดินช้า
เราตามเขาไปฮะ เราอย่าเพิ่งซื้ออาวุธ ซื้อหน่อยก็ดี
ผมซื้อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีอะไรให้ซื้อไหมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหไม่มีเลยฮะ สงสัยต้องปืนพกอย่างเดียวฮะ มาน้องครูเร็วเขาไปแล้ว
ใช่ต้อง
ตามไป
เดี๋ยวเขาจะรอดเหรอ
ไม่รู้ว่าตามไปจะดีที่สุด ดีกว่าอยู่คนเดียว
แต่เขาอยู่คนเดียวนะคนน่ะ
เอาก็มาไงเรามาเสริมอีก2ตัว ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวอย่างนี้ มา เก็บของแป๊บ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
แป๊บหนึ่ง
มันมาแล้วยิงมันยิงมัน
โอ้โห โอ้โหน้องครูข้างหลังน้องครูหนีก่อนหนีก่อนตั้งหลัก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  <laughs> หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนตั้งหลัก โอ้โห
ผมตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วมันไล่ฟันผม
โอ้โห ทำไมทิ้งพี่ไปอย่างนี้
เปล่ามันติดกับดักโดนไอ้ตัวโกรธไล่ฟันตาย
แม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นแหละโอ้โหมีซ้าย เกือบเกือบ ฮะ ไปเราครูยังเหลืออีกตาหนึ่งนะ
โอ้
เดี๋ยวบอสก็มาละ เดี๋ยวค่อยเอาเงินให้น้องครูไม่งั้นไม่มีเงินซื้อแน่ๆ ไม่โดนฮะ แตกแตกโอ้โหลูกซองไปทีเดียว ฮัลโหล เหลือตั้ง100ตัวเนี่ย
ไม่ไหวแน่เลย
พี่ยังไม่ไหวแน่ๆเลย ปืนพก
เกาหลีอะโหด
เขาเล่นตั้งแต่ด่านแรกเลยนี่
เออใช่ใช่ใช่เขาเยอะ
เรา เพิ่งมา ทำไมอ่ะไม่ไปอะไรกันเลยเหรอ
I'm reloading. Cover me.
กลับดีกว่าวะอันตราย
มีคนอยู่คนเดียวด้วย
เห็นไปเมื่อกี้นี่ จึ๊บอ้าว ฮัลโหล ไม่ไหวเราต้องมาแย่งเหยื่อเขาครับ
อ้าวมีคนตายคนแน่เลย
ฮะ
เอาไม่ตายโหดอ่ะ
ก็เล่นซามูไรนี่
หรือว่ามี ไม่ใช่เขาเล่นสารซองอ่ะ
อ๋อ
เขาเล่นปืนซอง หันหลังไปปุ่มตายเลยเพราะมีเกาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่เลื่อยโกรธแล้วพี่เลื่อยโกรธแล้ว
Give me a sec, I'm reloading.
ไม่มี
Watch it, I'm reloading.
ทำไมเขาไปตรงนู้นกันหมด ตาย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  ไม่ตายฮะปืนเรามันกระจอกเกินไปครับ นั่นแหละหัวแบะ
ตายเย้ย
หมดหรือยัง
Watch it, I'm reloading.
แน่โดนเลยเว้ย
I want you close, babe.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แน่เหยื่อ
New mag. I'm reloading. Cover me.
เหลือ20 กว่าตัวครับ ตามเขาไป18 ตัว ไม่มี
มีคนตายแล้ว
ไหนตรงไหน
ง่าง่าชื่อ BKT อ้อ เขาออกแล้วอ่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าเราจะเจอตัวยักษ์ วีดวีดวีด เหลือ8ตัวโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราต้องช่วยใช่ไหม โอ้โหไม่ไหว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 ตัวนี้ไม่ไหว หนีละหนีละหนีละ
พี่ดังไอพี่คิวระวัง 2 ถึง
วิ่งแล้ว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 
3 ตัว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบตายเกือบตาย
Watch it, I'm reloading. New mag.
โอ้เกือบตายน้องกู
ยอดยอด
เหลือตัวเดียวเนี่ย ฮ่าน้องคูมาได้เลย
อยู่ไหนกันทำไมผมไม่เห็นเลย
ตามเส้นสีแดงมา
โอเค พี่ดังอย่ายืมไอ้เงินนะ
เราต้องเก็บเงินไว้
ไอ้พี่คิวอย่าลืมให้เงินพี่คิวผมพูดผิดอีกแล้ว
โอเค โอเค จะเก็บเงินไว้ให้ มา ไหนละ
มาแล้วมาแล้วส่งมา นิดหน่อยพอ
เท่าไหร่ละ
โอเคได้พอละพอละ
เดี๋ยวเติมเลือดแป๊บเดี๋ยวตาย มานี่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  น้องคู่เร็วๆ
ทำไมผมซื้อของทำไมผมซื้อของแล้วทำไมผมไม่ได้อ่ะ
ได้สิ เร็วๆรีบขึ้นมาเร็วๆเร็วๆออกมาเร็วๆทางนี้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 
พี่
มาแล้ว
อ้าว พี่คิวทำไมผมซื้อของแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ
ลองกดเลข1 2 3ดูสิ
ไม่มีอ่ะ บั๊กไหมอ่ะ
โอ้โหน้องคู่
ผมซื้อของ
อย่าบอกนะบอสอยู่แถวนี้
ผมซื้อ ก็ใช่ไง
ออกไปด่วนเร็วๆ บอสอยู่แถวนี้เหรอ
ต้องสร้างประตู
ไม่รู้ว่าฆ่าบอสอย่างเดียว โอ้โหอยู่นั่น โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง คู่หลังหลังหลัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าฟันพวกเดียวกันซิ
หนีแล้ว อ้าวประตูตึกล็อก
หนีหนีทางนี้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  ไปหาพวกก่อนเร็วๆพวกมีทางนี้
ไอ้ยด้วย
เร็ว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  โอ้ย ท่านผู้ชมครับหายใจแทบไม่ทันฮะ
<laughs> ทิ้งเพื่อนไปอีกคนนึง
Stay put while I heal you.
น้องครูมีระเบิดปาไปเรื่อยๆเลย รอมาก่อน
ไม่มีระเบิดอ่ะ
อ้าว โอ้โห
ตายเลย
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนระเบิด โดนระเบิด missile ตายเลยอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
มันเกาะกลุ่มกันตาย
ปุ๊บเดี๋ยวตาย
เอ้ยหรือว่า RPG ของไอตัว KL เนี่ย
ไม่ของบอสนั่นแหละ
อ๋อ
บอสมีติดอาวุธเดี๋ยวดูเดี๋ยวซูมไปให้ดู ที่ไหนวะ บอสหาย ช่วยกันหาบอสหน่อย
เอามันล่องหนได้
เฮ้ยบอสหาย เจอไหมน้องคู่บอสอ่ะ
ไปเจอเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหน้าระเบิด
นี่ไงปืนอ่ะปืนมันเป็นระเบิดได้ด้วยนี่
เจ็บไปมันเจ็บมันเจ็บ
ตายเรียบ
ไป RPG ตายหมดเลย
แม่บอสโหดฮะ
RPG ยิงมันดิ
นี่บอสหายแล้วบอสล่องหนแล้ว โอ้โหไปโผล่หน้านู้นแล้ว
ยิงมันเร็วยิงมันดิ
กระสุน <laughs> กระสุนหมดหรือเปล่า เราต้อง
แพ้เลย
เย้โชว์มือฮะ เดี๋ยวไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่า
Fully understand the situation. You're all going to die.